同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาพบกับเราซื้อเนมอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ ค่ะ เราจะมาต่อในบทที่ แปด ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เราจะมาทบทวนตอนที่ สาม ฝึกฝนสนทนา ซันชัวอี้ซัว คราวที่แล้วเราได้แนะนำตนเองไปแล้ว วันนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะ ทีนี้ดูที่หน้า สี่สิบเจ็ด ด้านล่างสนทนา ให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อกันด้วยนะคะ ประโยคแรก หนีหาว 我是ปัญญา แปลว่า สวัสดี ฉันคือปัญญา คนที่สอง เขาพูดว่า 我是ต้าหลง หนีหาว ฉันคือต้าหลง สวัสดี ต่อไปให้นักเรียนเปิดที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะ ภาพด้านบน ผู้หญิงคนแรกพูดว่า หนีหาว 我是丽丽 สวัสดี ฉันคือลี่ลี่ คนที่สองพูดว่า หนีหาว 我是เฟิน สวัสดี ฉันคือเฟิร์น ต่อไปนะคะ ภาพด้านล่าง คนแรกเขาบอกว่า ต้าหลงใจเจี้ยน แปลว่า ลาก่อนนะ ต้าหลง อีกคนนึงเขาตอบว่า จ้ายเจี้ยนเฟิน แปลว่า ลาก่อนนะ เฟิร์น อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องฝึกฝนสนทนา ในการแนะนำตนเอง ทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคในการแนะนำตนเอง ประโยคแนะนำตนเองประโยคนี้ใช้สำหรับแนะนำตนเองให้ผู้อื่นรู้จักก่อน โดยที่อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้ถามก็ได้ จะใช้ประโยคที่ว่า 我是 และตามด้วยชื่อของเราค่ะ 我是 แปลว่า ฉันคือ แล้วก็ตามด้วยชื่อเรา ตัวอย่างเช่น 我是จางหยาเล่อ เป็นต้น ประโยคนี้แปลว่า ฉันคือจัญญาลักษณ์ ก็คือชื่อของเหล่าซื้อนั่นเอง 我是 แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ การบ้านของสัปดาห์นี้ให้นักเรียนอัดคลิปแนะนำตนเอง โดยใช้ประโยคขึ้นต้นว่า 我是 แล้วก็ตามด้วยชื่อของนักเรียน และการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบ ค่ะ ฝึกเขียนและฝึกจำตอนที่ สี่ ให้คัดเรียงลำดับขีดตั้งแต่จุดไข่ปลาเลย จนถึงบรรทัดสุดท้ายคำว่า 我是ต้าหลง และมีจี้เฮ่า จี้เฮ่าก็คือจุดวงกลมค่ะ วันนี้เหล่าซื้อก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านเหล่าซื้อด้วยนะคะ เสี่ยเสี่ย ใจเจียนค่ะ